หั่นไก่แล้วให้กันให้เป็นชิ้นแล้วสับนะ นี่นำไปล้างสะอาดสองรอบแล้วนะคะ เจียวไข่สามฟอง ใส่อกไก่สับ ใส่หัวหอมแดง ผงรสผักประมาณ 1 ช้อนชา ซอสทาคุมิครึ่งช้อนโต๊ะพอ ไข่เจียวกรอบๆ นะ วันนี้จะเละๆ หน่อย ใส่อกไก่สับ